ครับก็สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับผมพบกันอีกครั้งกับซารีบัด Channal นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่บ่อ ภิรมย์นะบ่อ ภิรมย์ลำหิน เส้น หนองจอกนะหนองจอกคูคลอง10นะ ก็วันนี้นัดกับน้องๆมาที่บ่อ เพราะว่าช่วงนี้ผมหยุดพักตกปลาก็เลยว่าจะมานั่งเล่นเอาบรรยากาศกับน้องๆกันที่บ่อ ก็ที่นี่ก็เป็นบ่อที่บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศดีไม่ได้ติดถนนใหญ่รอบๆมีแต่ทุ่งนา ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้น้องๆจะมีผลงานให้ท่านผู้ชมได้ชมไหม ไปกันเลยครับ ไปเดี๋ยวเรา เดินไปหา สมาชิกกัน อยู่ไหนก็ไม่รู้ โอเค
ห้ามตีนะตีเดี๋ยวเมียเห็น
เรามาเจอน้องๆกันละ เจอน้องๆกันแล้วแล้วก็น้องๆมีผลงานแล้วด้วย เฮ้ย เรียบร้อยครับ ไหนป่องดูดิตัวอะไรอะ ไหนดูดิ ตัวใหญ่ปะ
เล็ก
ไหนอะ โอ้
เก็บไปก่อนปลาตัวแรก
ปลาช่อนหรือปลาไหลอะนะ
CX10
ก็เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันนะครับวันนี้เรามาลุ้นกันว่า อากาศเย็นๆเนี่ย ปลาจะกินดีไหมกับบ่อที่เขามานั่งสปิวมานั่งตกตะกร้อหน้าดินกันแต่เรามาตีเหยื่อปลอม เพราะว่าปลาช่อนราคาพิเศษ แต่เดี๋ยวเอาให้ได้ผลงานก่อนแล้วเดี๋ยวเฉลยว่าท้ายคลิปเนี่ยปลาโลเท่าไหร่ไป ชมกันยาวๆครับวันนี้ เอาแล้วมั้งเอาแล้วมั้ง มาอีกตัวครับนี่ โอ้โห
เค็มมาเค็ม
เฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วนั่นไง
ตั้งใจให้มันหลุดอะ
โอ้โหสวยงามครับปลาบ่อ
หัวหลิมเลยอะ
นี่ไม่ค่อยจะมีอะไรกินมั้งเนี่ย มาอีกตัวครับผลงานน้องป๋องเรา
อ้วนมา
ไหนไหนลองโพสท่าแบบที่โปเขาโพสกันนะ
ผมไม่เป็น ดูโปเขาต้องใส่ชุดนี่ใส่ชุดเลย
อันนี้เดี๋ยวตกปลาเสร็จก็ไปเกี่ยวข้าวต่อละ
ตีหนู
นี่ครับแล้วเป็นผลงานของเรานะตอนนี้เราก็พอละ ตกกันเป็นที่สนุกสนาน ไหนเอาปลามาโชว์ดิ โอ้โหสองตัวสวยๆเลยอ่ะ
ซูมดิซูม
นี่ สวยๆเลย ไหนดิมันมืดอย่างนี้วะมันย้อนแสงยังไงวะเนี่ย โอเคได้อยู่ไซส์ได้อยู่ ก็ เดี๋ยวพบกันใหม่ คลิปหน้า
ก็ถ่ายรูปไปให้เพื่อนมึงดู
จะไม่ว่าเราจะไปที่ไหนกันก็อย่าลืม
ไลค์
ท่านผู้ชมที่มาชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็คลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ